ตี้วันเกิดเพื่อนหรือเปล่า ไหนแต่งตาสิ พี่ต้องมาดูลูก แต่งตาสิ น้องเบล น้องเบลเอาแก้มสีชมพูนะ โอเคไหม เอาแก้มสีชมพูนะ อ่ะไหน หลับตา หลับตา เดี๋ยวฝุ่นเข้าตา หลับตา หลับตา โอเค เม้มปากด้วยเม้มปาก อ่ะ ไฮไลท์ ไฮไลท์จมูก ไฮไลท์จมูก ไลท์จมูก ให้มันเป็นดั้ง ให้มันเป็นดั้ง อ่ะ ปัดมาสคาร่า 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 อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
Close your eye.
อ่ะ ปัดมาสคาร่า
Close your eye.
สวยละ ไหนดูสิ ไหนกระพริบตากระพริบตาแบบสองข้าง
ต้องทำมือตามเลียนแบบ
ทำ ตามป้าค่ะ ไหนทำอย่างนี้ สวยยัง สวยแล้ว มาต้องทำผมด้วย ทำผมทรงแอปทักษะออนเร็วหันให้ป้าทำให้น้าชมทำให้เร็ว ทรงแอปทักษะออน
อ่ะหันหลังหันหลังน้องเบลเชิญหันหลังลุกลุกลุกก่อน หมุนหันหลังหลังตัว
หันเร็ว หมุนหมุนหมุนอ่ะหันมาให้น้าชม
ลุก
หันมาให้น้าชม หันหลังให้น้าชม น้าชมทำข้างหน้าก็ได้อย่างนี้ หลานเริ่มงงแล้วเว้ย
มันเลยเวลาเริ่มดึก
ในเวลา
เริ่มง่วง
ฐานเริ่มอ่อน สมองเริ่
เธอก้าวผมอย่างเงี้ยสวย
มไม่รับ
เบลเบลเขาจะก้าวผมอย่างเงี้ยสวย
ใช่ หัวชีทุยจ้ะ แม่ชีเลี้ยงดี
ก็ยอมอดนอนสัก4-5 เดือนอ่ะ ก็จะได้อย่างนี้
หัวสวยมากพี่ต้อง
จะเอากิ๊บแบบเอาโบแบบไหนคะน้าชม
เอาแบบสวยๆอะค่ะ
เอาของชีหรือว่าเอา ของแม่
เนาะเอานี้ก็ได้ไม่เป็นไร
มีอันนี้เป็นยางไหมอย่างนี้ไหม
เป็นไร นี่ค่ะ ทรงแพนเค้กจ้า
ไม่อยู่
ต้องอยู่สิ นี่แพนเค้กในหันหน้าไปให้คุณแม่ดูหน่อยสิ ทำชูสองนิ้วอย่างนี้
Smile
ชูสองนิ้วอย่างนี้ ชูสองนิ้ว
เธอได้ทำโอเคได้อย่างเดียว โอเค
ทำท่าพี่นันเร็ว ทำท่าพี่นัน ชูสองนิ้ว อย่างเงี้ย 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 แง่ แล้วก็อย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย นี่ ทำท่าพี่นัน เร็ว สบาย
Smile
มาทำอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยมาทำอย่างเงี้ย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ มองมองแม่มองแม่สิ
มองแม่เร็ว
อ่ะพูดชีส say cheese สิ
เดี๋ยวนะเอานี้เอาอันนี้นี่นี่น้องเบลทำอย่างนี้ นี่ทำอย่างนี้
ยังทำสองนิ้วไม่ได้แต่เธอทำเป็นกูดได้แต่ทำกูดดิกูด
นี่
กูดทำไมกูด
มา น้องเบลต้องเรียนรู้การทำสู้ตายค่ะกันนะชมมา
กำลังหัดอยู่ กำลังหัดอยู่สองนิ้ว
นี่อย่างนี้แง่อย่างนี้แล้วน้องเบลทำใกล้ๆกับแก้มใกล้ๆกับแก้ม นี่ใช่
เธอทำข้างนู้นละเธอทำข้างนู้น
นี่มา น้องเบลแป๊บนึงนะน้องเบลเก็บตรงนี้ไว้นะเก็บตรงนี้ไว้น้องเบลเก็บไว้นะคะ น้องเบลเก็บไว้ เก็บไว้นะเก็บไว้นะเก็บไว้นะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวน้าชมจะสอนข้างนี้ด้วย อ่ะอันนี้ โอเค อ่ะเอาข้างนี้หลุดแล้ววะ
แล้วต้องทำลิ้นอย่างนั้นด้วยล่ะ
ประสาทสัมพันธ์มันต้องไปด้วยกันไม่ต้อง เด็กมันเอานิ้วออกไม่ได้มันก็ต้องช่วยลิ้นช่วยค่ะ ทำอย่างนี้น้องเบลทำอย่างนี้ อย่างนี้แล้วทำอย่างนี้ ทำได้ไหม
เบลเริ่มง่วง
เดี๋ยวง่วงประสาทสัมผัสไม่รับค่ะง่วงค่ะ
พอละ